มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยค่ะการหาเสียงเลือกตั้งก็เดือดนะคะเพราะว่าวันนี้นักร้องคนดังนายเรืองไกรไปร้องกกต.บอกให้เอาผิดพรรครักชาติเพราะว่าไปเต้นกลางสยามแบบนี้ผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือเปล่าขณะที่พรรครักชาติโต้ตอบด้วยการแผ่เมตตาค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยขอให้กรรมเวรที่บรรดาฝูงลูกทั้งหลายมีต่อใครก็ตามจงสิ้นไป ลูกทั้งหลายขออโหสิเวรอโหสิกรรมให้บรรดาคนทั้งหลายที่จองเวรจองกรรมกับฝูงลูกด้วยสาธุ
อาจารย์เจษฎ์ โทณะวณิกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาติไปปล่อยปลาไหล8ตัวตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่คอยจองเวรอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐไปยื่นร้องกกต.ให้ตรวจสอบพรรครักชาติที่ไปเต้นหาเสียงบริเวณสยามสแควร์บอกแบบนี้เข้าข่ายจัดให้มีมหรสพหรือว่าการรื่นเริงที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ดูเหมือนอาจารย์เจษจะไม่หวั่นไหวนะคะเพราะว่ายังคงเต้นต่อแต่เน้นเต้นแบบเบาๆอ๋อวันนี้มี prop มีความแบบนำทีมพรรครักชาติเต้นประกอบเพลงพี่สาวครับของจรัลมโนเพชรศิลปินแห่งชาติหมุนร่มบ่อสร้างงานนี้อาจารย์เจษยืนยันว่าตามเจตนารมณ์กฎหมายคือห้ามจัดเวทีคอนเสิร์ตหรือจ้างวงดนตรีแต่ถ้าหากใช้ความรู้ความสามารถของผู้สมัครร้องรำทำเพลงไม่มีเวทีไม่มีเครื่องเสียงอันนี้ทำได้อีกสักคู่ คู่นี้ก็เดือดเหมือนกันศึกระหว่างสีส้มกับสีแดงเมื่อนายนวรัตน์อยู่บำรุงผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครสสเขต 29 พรรคเพื่อไทยในคลิปนายนวรัตน์พูดบนเวทีปราศัยเรียกไอซ์รักชนกศรีนอกผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนว่าน้ำแข็งเน่าทำเจ้าหน้าที่กทมเดือดร้อนโดนสอบวินัยร้ายแรงเพราะพาลงเรือไปเก็บกระทงค่ะ
แล้วมันมี แข็งเน่านี่แหละ ตบมือโหดิ น้ำแข็งเน่า การเก็บกระทง กระทงนี่ลอยมาแล้วใช่ไหม แข็งเน่าเนี่ย พอหอมไหนลงเรือได้เก็บกระทงหลั่นแล้ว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  แม่งลงเฟซเลยกูเก็บกระทง
ตายละอีฉันก็เคยลงเรือไปเก็บกระทงกับเจ้าหน้าที่กทมเหมือนกันนะเนี่ยทำเอาไอซ์รักชนกรีบสวนกลับบอกว่าใส่ร้ายป้ายสีถามกลับว่าเจ้าหน้าที่พาไปเก็บกระทงนี่ผิดกฎหมายข้อไหนเก็บมา3 ปีไม่มีปัญหาเลยมามีปัญหาตอนจะเลือกตั้งให้กำลังใจฝ่ายกฎหมายนะคะก็ต้องพิจารณากันว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันเข้าข่ายไหมก็เดี๋ยวยืนยันไม่ปล่อยไว้แน่ล่าสุดทางนายนวรัตน์โพสต์ชี้แจงขออภัยที่พูดถ้อยคำไม่เหมาะสมบนเวทียอมรับว่าเกิดจากความอัดอั้นส่วนตัวเพราะว่าครั้งหนึ่งไอซ์เคยใช้คำว่าหมาจนนำมาสู่การตอบโต้ที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ